สบายดีพี่น้องสบายดีพบพอกันอยู่บ้านเอยสีคือเก่าคือเดิม
อยู่ดี สบายดียังไม่กลับจ้ายังซุ่มนุมซุ่มเซลจนฮอดค่ำไปเลยจังเมือ
ไม่ในสีตา กินอีหยัง
หิวหัดส่ง หิวหัดส่ง
วันนี้เราหยุดค่ะเราหยุดสอง
สบายดีเจสี
สวัสด เจเลี้ยงหมูเจตามหมดร้อยล้านเจสีเงินล้าน
เจสีเงินล้าน
เราเป็นตาอยากอายนะพี่น้องบ้านสีสีเงินล้าน
<laughs>
มาพ่อกับบ่าวเอื้อคนละยำจ้า
เจซี
อันนี้ก็คนละระยำ
นี่เสนอนูมูนี
กำลังเสียน
ยำ
จะยำบ่
เตรียมเครื่องยำ
ยำแหนม
เพราะว่าสิยามสู่กิ
ยำไส้กรอก
นพี่น้องเอ้ย
ยำรุ้นเส้น
อันนี้อีหยังก็ของฮอน
จักสิเอิญว่ายำยังใส่
ฮอนดอก
ใส่ทั้งวุ้นเส้นทั้งฮอทดอกทั้งเงิน
อืมใส่ทุกอย่าง
แหนมหมูยอบ่ หมูส้ม
หันหันก้นมาเพิ่นสิตดแล้วนี่เนาะ บ้า
อย่าได้ตุดอย่าอย่าได้กินเจ้าก็บ่จะพูดกับคน
จะย้ำสู้แม่นางกินพี่น้องเพราะว่าบ่ได้กินยำมาหนึ่งปีแล้วนะฮะ
ปีแล้วเหรอ
โอ้ยแต่หึงละ
ทางนี้มันไกลโพด แต่มาทางนี้ผัดย้อนโพด
เอาเรื่อง ใครเป็นคนดังไหมฮะ
อาร์ตี้ คือบริษัท
เตรียมพร้อมที่จะกินยำตอนเที่ยงพอดีเลยตอนนี้
ก่อนนี้เนี่ย
สิบเอ็ดโมงเนาะตอนนี้เนาะ
เนี่ยเรื่องนี้ดำไม่สะดวกยังไหมนี่ยัง
สิลกพักเด้
เดี๋ยวนี้ลวก
อ๋อ
พักลวกไหม
กินมะมุกแพ้บอกพี่แขว
ค่ะ วีซะก่อนนะคะ
ข้อพัดบ่มา
วีแล้วก็พัด
ไม่ได้เคยเป็นที่ไก่ที่กาจะเธอคือมุเจ้าอะไรเธอเก็บ
อ่าพอได้ไม่พอได้ว่าพอได้มีฮีเป็นของเจ้าของแล้วไปหายืมมันลักหาฮีไก่มาเฮ็ดฮี
ค่อยก็เป็นดูได้ตัวตอนนั้นสูงนั้นเป็นเป็นค่อยนะ
เป็นตาอายเด้อมาเป็นฮีไก่ยามนี่นะ
อือ
ก็ตัดเงาคือ
เนี่ยอยากตายเลยนะ
บอกเขาเอาปันข่าวจำบ่เธอ
จำตอนเสาพุ่น
เจ้าเอิญมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกไปน้ำปลาหีไก่
แล้วว่าเอาซื้อสาวหกไปเศร้าไว้อยู่ เครือสาวหกไปก็ได้
เป็นสังโค
คืออันนั้นกกอย่างอึ่งนั่น
อะไร
โอ้ยเครือสาวหกคือกัน
ก็ไปหาเอาเมื่อในแถวเข้มโหนั่น
เจ้าว่ากอย่างอื่นทุกคนเครือสาวหก
ก็ไปหาอยู่แถว
ที่เพิ่นเป็นศพอยู่ไกลเพิ่นเพิ่นแหนน่ะหลายบ่จัก
เห็นห้อย
อยากมันถึงบ่เสือ
อ๋อ อืม
อ้าวบ่เสือ อยากนั่งละ
จนขมคอ
เฮ้ย บอกข่าวได้ไหมกล้องเลยครับไปน้ำก้นมันไม่ข่าวได้เลย ลบจะว่าลบไปต้นแล้วป่าเพื่อนกับน้ำมากล้องมากันน้ำป่ามาแล้วก็ลุ่มมาเข่าแถวมาติ้งเจ้า
นี่บอกเขาเอิญมาป่าตัวเดียวเน่าหมดของนะชู
ทักแต่เกิดก่อนจะบ่อย
เอฟซี
โอ้ยคอยจะได้ภาพ
ข้าง
เอ ไอ คือแบบโมเอือเบิ่งหันเด้เนาะ
ทักแต่เกิดรอดที่นายไก่ยียาค่อย
ควันปวดกันนะบอ
เออ
กลางก็ได้ต้นเหม็นสองมือนี่เหม็นค่อยกา
เจ้าอย่าเบา
แต่เกาน่ะบ่ได้เหม็นโอ้
ตั้งแต่พุทธกันมาต้นเม็นมึง
บ่ได้เหม็นนะก็เหม็นเมื่อวานนี้กับมื้อนี้
เอฟ ซี คือสิบอกว่าอื้อข่อยกับปิดดังนำ
ทักแต่ค่อยต้นค่อยได้ยินทักแต่ค่อยต้นได้ยินอ่านว่าว่าเมื่อวานจนผมข้อ
อยู่แต่ร่นแหละตุ้ยแต่จะเว้าตดมินนั่น
เฮ้อแต่เกาค่อยต้นอยู่ในเมนไหน
ตดบ้านใดบ่มินนั่น
แต่เกานะรสสตรอเบอรี่เดี๋ยวนี้มัน
โว้ย
มันแม่นสตรอเบอรี่
อันนี้รถมาเนา
<laughs> รถหมาเป็นแดง
รถคู่มือนี่รถโฮขี้
คือบ่
รถไก่ตายห้า
คือบ่ คือบ่ข้างน้ำให้เราล่ะ กระทะ
ถ้าจะยังบ่ติด
คนดังก็ยังบ่ติดอยู่เลย
มันควัน
ปันยังบ่อยู่
ใส่กระทะกูเป็นหยังล่ะ
อันนี้แหละมันยังอ่อนไว้กระทะน่ะมั้นอึ๋ง
กระทะนี่ก็มันโอ
ถ้ามันคนมันหนาบ่
ปอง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 
อันนี้อย่าตดอีเด้อบัดนี้นะ
ยำนี่ใส่อะไรบ้างยำ
ลวกซื่อๆก็เอาน้ำซิหน่อยนึง
อืม
ตุยคนละยำปู้เจ้าคือชื่อหลายแท้
นี่ยัง
หลายคนกิน
อันนี้
อืม
โอ้ยจีตุยกินผู้เดียวกับเบิร์ดแล้ว เนาะจีตุย
จากแล้วอันหมูบ่กินน้ำก็กินบ่ดีเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิว่าสิไปเที่ยวไซดีเนาะเงิน
อ่ะ
อืมนี่
ขายหมู ตั้งไว้สี่สิบกว่าล้านคุณ
มาให้น้องยืมแน่เอ้ย
สิไปเที่ยวไซดีเนาะ
ยืมแหน่จักล้าน
ขับไปเที่ยวปักเซ่ไป
ให้น้องยืมแน่น้องสิไปติดเทือน
ปักซี่บ่
เอาไปเที่ยวปักเซ่ไป
ยาชู ยาชูว่าอวดหลายพี่น้องเพิ่นเอ่อสิให้สปอนเซอร์เที่ยวมาเพิ่นคือสิบ่ให้เลยแหละ เว้าอยู่
เอานั่นบ่โอ้ยเบาเล่นงั้นก็สิไปต่อเฮ็ดเลี้ยงหมูต่อเลยพี่น้อง
อืม จะอยากลงปากเซ่บ่แม่เสี่ยว
อืมไปไปปักเซ่
บ่ชวนเจ้าหลายเทื่อจ้ะ
ไปไปหาพี่น้องไป
พูน
อ้าว
พี่น้องเจ้าจะอยู่ปักซี่ก็ได้
อยู่จำปาสัก
พูน
พี่น้องยังมาอยู่ไก่แท้
คิดเห็นตอนตำรวจไล่ซุมเฮา
พี่น้องเราได้พวกเก่าเท่าไหร่
บ่คอยสิลงไปกินหมูป่า
ที่ฟ้าไฟแดงเหมือนกับตำรวจไล่
ไอ้แม่อยู่ผู้นั้น
เอา
อืม
ผู้อยู่ผู้ก็มี
อืม
แล้วเขาจะรู้จักเจ้าอยู่บ่
รู้จักเขามาอยู่เรื่อยๆปีนี้เขาก็มาแล้ว
ไปบ่ไปขี่รถจักรไป
เจ้าคือมาได้พี่น้องไก่แท้
ขี่รถจักรไปกระฮอด
ลุงข่อยไปเอาเมียอยู่พุ่น
ขี่รถจักรไปกระฮอด
ไป
ไป
ข้ามข้าม
ข้าม
คลองไปอีก
เออข้ามไปฟัง
เออมันก็ต้องขำ
อืม
เมืองโพนทอง เมืองอะไร
เจ้าสิไปโดดนั้นบ่
บอกว่าขอยบ่ได้ว่าเด้อลุงคันเรา
บ้านนั้นบ้านป้าอ้อก็ข้ามข้ามพุ่นไปด้วยเธอ
อืม กับปูลุงคันเรากับปู
อ๋อ
เฮ็ดกับปูดำน้ำปลา
ไอ้กุ๊ก
ดองน้ำปลาเหรอ
ไอ้กุ๊กแม่ซ่อนน่ะอยู่พุ่นแล้ว
แล้วเราย่างอยู่
ยัง
โอ้ เราสิบ่ร้อยปีซ้ำพ่อใหญ่บ่
จากเด้ซ้ำกันกับคุณพ่อนี่แล้วว่าอีกซ้ำกันกับคุณ
เออ
น้าบ่าว
พ่อแล้ว
น้าบ่าวคอยกับแป้วเมียอยู่พุ่นทีเราติดตามนั่งหลายปีแล้วเมียแล้วนะ เราติดตามนั่งตลอด
อันเมียเราตายแล้ว
น้าบ่าวคอยก็อยู่หันอยู่บ้านเนี่ยนะ
ก็นะว่านะตอนนี้นะผู้ใดข่าวกูมูพ่อใหญ่นะ
จากเด้
หมดบ้าน
จาก ตะกี้เนี่ยผู้เฒ่านั้นหลายได้เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วสาวซ้ำนึงแล้วไปรถ
อืม
บ้านข้อยน่ะเบิดแล้ว
นี่เดบ่าวเอื้อนี่
บ่บอกก็ได้
แต่เก่านั้นมีผู้เฒ่านั้นนั่น
มันอะไรแล้วเด้ มันมีคนใส่แล้วเด้
นายเขาอีเมาอีเบนนั่นโพดโพโหยเฒ่าจนว่าแต่ว่าเราเฮ็ดเวียกได้เพราะว่า
ลุงบ่ได้
ร้อยกว่า
กำลังกอบจุดอยู่ๆแต่ว่าหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำลูกหลานว่าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเราแข็งแรง กับอาณาเขาอีละปากนั้นผู้เก่งกะลีนั่นเฒ่าจนบ่เห็นอีหยังเลย
แม่บ้านนาทองนะข้าเจ้าอายุยืนได้
อืม
ผู้เฒ่าแถวบ้านติ้วนะนั่งขมอกขแมกอยู่นะ
คู่มือนี่บ่อยากเห็นผู้เฒ่าแล้วใน
หลังคอน
เจ้าคือบ่ผ้า
บ้าน
บ่
เคิงเอาอ่ะ
ในบ้านนะคะคู่มือนี่มันบ่อยากเห็นผู้เฒ่าแล้วซ้ำว่าเฒ่าเฒ่าซ้ำนี้มีแต่ซ้ำยังเฮ็ดเวียกอยู่กับไปเลย
อ่านหีเฮ้ย
ผู้มือน่ะมันเนาะ
มี
ก็เป็นแต่บทแซ่บเลยหมูยอนี่
สารเคสมีมันหลาย
ถ้าเบิกตอนย่ำก็แล้วกันทุกคนเอ้ย
ลงหมาย
ต้องเตรียมเครื่องก่อน
เตรียมเครื่องกันพี่น้องเออรอดูตอน
โอ้ยไปหอดแล้วเด้อบัดนี้ตะกี้ค่อยนะ
อืมตอนนี้เราซอยไว้แล้วล่ะเด้อทุกคนเอ้ยตอนนี้เราก็สิมา
เตรียม
ลวกผักลวกนี่ไว้ก่อน แล้วก็มายำ ไปสีกำลังลวกผักอยู่
นี่จะคนละยำยำ
เจ๊สีคนละยำ <laughs> คนละยำนะทุกคนเด้อ
เครื่องพร้อมเตรียมพี่น้อง
เครื่องเตรียมพร้อม
พริกเปรอะอันนี้ก็ลวกเลย
พริกกระซอยบ่ เจ้าสิตำเอาพริก
ตามเอาแล้วเฮ้ยพี่ ยำแซ่บ
โอ้ยเป็นยางพานซื่อๆก็คือว่าคัน
ทาง ส่วนทางหน้าก็จะเพิ่นสลองกันอยู่มื้อนี้นะ
ทำเป็นยังหรอคะ
สลองวันนี้นะสลอง
ทำกันนี่จนมืองิกพี่น้องเอ้ยกันยังกินอยู่
โอ้ได้สามสิบสี่ล้านบาทพะ
ๆอยากได้อัน
สี่สิบเจ็ดล้านรวมแล้ว
ทั้งหมดสี่สิบเจ็ดล้าน ได้หลายขนาด
แม่นเฮาได้ลงสี่ห้าสิบคือเขานะโอ้ย
สี่เอ้ยหาสิบไปเนาะมันก็แน่นอน
คาเมโลห้าสิบเจ็ดเนาะสวงนะเขาขายนะห้าสิบเจ็ดพัน
มันจะได้กำไรอยู่ประมาณสามหมื่นปุ่นนะพี่น้อง
เนาะ
อืม
อันนี้แบบว่าบ่ได้ฮอด
ประมาณนั้นแหละ
ขาดมันคืนเนาะแต่ว่า
ครึ่ง
หมูบ่คืน
คนน่ะคืออยู่
โอ้ยมันจะขึ้นช่วงปีใหม่นี่
อืมไปซีซี
ปลายปีใหม่นี่มันจะขึ้น
เดือนสิบ
ไปซีซีจม
แน่
มันสิคืนสวงตุ๊จีนเออสี่เพิ่นสิได้สิได้
เสียดายวันนี้
อืม
เสียดายยังเฮ้ยแล้วสิขายอยู่นั่นเด้เนี่ย
บ่มันฮะมันก็เดือนสิบเอ็ดหนึ่งตัวนี้ผัด
อืมอันนี้เดือนหน้า
โอ้ยกับทันแล้วสันเนาะ
เดือนหน้าเลยเนาะยังอีกสองเดือนธนาคารไล่ก็ได้
เสียดายเด้ บ่มันก็สิแบบว่า หมูนะมันก็สิช่วงนี้แหละมันสิลง
สามเดือนนี้แล้ววะ
ล้างปีใหม่ไปขึ้นโลด
สามเลย
ล้างปีใหม่ไป
สามเดือนกับสามสี่
นี่นะค่าแมนกาถือลงสวงให้มันทึกตุ๊จีนนี่
แม่นบัดนี้เฮาสิลงแบบ
จะต้องการมันเป็นเทศกาล บัดนี้ก็ไปลงสวงอันให้มันทึกกับสงกรานต์นะบัดนี้
บ่ฮักชุดหนึงนะเฮาสิลงอยู่ยามนาก็แต่ว่าให้มันได้ขายหลังไปกว่านี้
อืม
เสียดายเนาะ
อืม
สวงนั้นหมูเป็นราคา
ที่พอได้ขี้หูใส่นา
อู้ทางขี้หมูทางขี้งัวมันก็งาม
ใส่เขา
เอาน้ำมันไปปล่อยลงโลด
แต่ว่าบ่ลงหลายเด้สิลงจักสิบโตนั่นนี่เด้คอกเดียว
อืม
ตามทึ่งตามห้อนั่นแหละพี่น้องก็อยากเฮ็ดลายคอกอยู่จ้าแต่ว่าน้องงบประมาณเฮากับมีจำกัด
อืม
อาตี้ก็อยากเฮ็ดอยู่ทุกคนเลย
อยากเฮ็ดจ้าอันนี้ให้ทำเลดีนะคะ
อยากอยากได้สปอนเซอร์เพิ่นว่าใด
เนาะ ทำได้ดีได้ของเธอ
เพราะว่ามีแต่กระทิงแดงพุ่นนะ
มีแต่กระทิงแดงช่วงนี้
สปอนเซอร์บ่มี
สปอนเซอร์บ่มี
ว้าบ่อยากถ่ายเบ้าอาร์ตงามกว่าคนอื่น
เอา
ขาวจนเว่นอยู่ไปหนังก็บ่ได้
เฮ็ดจะได้แต่คนมันงามนะลูกกูเลยว่าเออดาว่างามหลาย
เบิ่งนี่กว่านะ
ก็เขากินคอลลาเขากินคอลลา
โอ้นางลง
เฮา
เจน
ผู้
บ่บ่ได้กิน
คนละสีเลย
เออหอดมันนั่นจะ
ถ้าละกินแนวคงแนวงามเฮ้ยเฮาน่ะขนาดที่ทับคิ้วกับเฮากระชื่อ
โมบ่ได้กิน มันกินคอลลาเจน โอ้โหมัน
ท่านบ่นาว
อืม
คือมันละเจ็บ
มากกับบ่ทัน
ทานบ่หนาวกับบ่ทาได้เดียวนี้แน่น
ว่าเนี่ยหมู่แหละบ่ได้ลูกได้ผัวบ่ได้มีหยังเพิ่นเนอกกะกินแต่ว่ามันก็พองาม
ก็ต้องงามมาแล้วเนาะ
หมู่อะไร
อยู่แล้วเฮ้ย
หมู่อะไรเป็นครอบเป็นขั้วหมู่กา
อืม
บ่แม่นว่าสิเหี่ยวมักน้อยๆมันสิแน่บ่ล่ะเนาะอืม
เออ มันก็ต้องเต้งตึง
อู้ย
อืม
ไว้แต่ว่า
เต่งตึงแต่ว่า
บ่แม่นเว้าเต็งตึงซ้ำนี่ก็บักน้อยๆก็บ่ได้ซูน
อื้อเจ็บเด้มันเอาความจริงกันไป เอาความจริงกันบ้างอีกแล้ว
<laughs>
ฮู้จังได
อือเขาก็ว่าประชดประชันไปนั่นแหละ
ตีหนึ่งตีสองมันก็ยังบ่ได้ย้านพวกมันบูบาพาดงเออ
นุ ขนาดว่าค่อยเว้าแสงๆอยู่นะฮะมันมันบ่ได้ย้านโอ้ยบ่ได้ย้านซ้ำแสงเพิ่นว่าใด
เออ ไปเออเฮาบ่เห็นน้ำเฮาบ่เห็นน้ำนางเฮา
เฮ้ย มันบ่ มันบ่ได้ญาตินะมันหักตัดใจทันทีเลย
บ่คันหมู่บ่ว่ามันก็บ่ได้คืดทะเล
ตัดใจถึงซื้อ
ตัดสายถีบซื่อๆแล้วเออเราจูเมื่อฮอดบอกว่าเห็นแจ้งว่าตัดถีบบัดเดียวเท่านั้นแหละ
โทรไปอีกกับมาลำอีกแล้ว
บ่ฮับอีกบ่อ่านอีก
มาแล้วพัดแสงคนไปเยื่องในตอนน่ะ อู้คันสิย้านแสงย้านในครัวนั่นเธอ
เอามึงกูงามกับต่ำกูแน่
ยังบ่อาติ
ฮะ
คันสิย้านแสงก็ไปย้านในครัวว่ามันอันโยนกกไม้ใส่เขานะ
เอาสรุปว่าว่าผักหอมอีนั่นน่ะ
บ่เอากระยาเฮ้ยมันมีอันตั้งสายละ
บ่เอากระยาเฮ้ยมันได้แล้ว
ป้ามันคือเสียเพชรอีน้อย
นะ
มันคือเสียเพชรแท้
เออเผ็ดเติบได้นั่นน่ะ
มันลายอยู่ได้เฮ้ย
เพชรอะไรได้เนี่ย
ให้ดีบอก
อืม
เอาออกอีกก็ได้แต่นะ
บ่มันบูบแล้ว
มันบุกเลย
โอ้ยมันบุก
แล้วเขาก็มาตามมานะ ตามเขามันสวยๆงามๆอ่ะ
แต่งสีเอาบ่
อืม
อ้าวเพลงไม่มีก็มันเอา
นี่อีน้อย
เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจของน้องได้บอก
เออ มันบ่เห็นบ่เฮ้ย ที่เหงื่อนะบ่เห็นแม่พญาน่ะบ่ทันตื่น
เป้ากินเหงื่อออกหรอก
อ่ะพอปุ๊บเลยนะ
มักนาวเหลือหน่วยเดียวพ่ออยู่บ่หันเด้อยู่หลัง
เพิ่นซื้อมาอยู่
บ่หา
บ้าน
เฮ้ยช้าตีมากเลยเฮ้ยตัว
ซื้อมา
อยู่หลังนี่นี่ก็มี
จะกิน
ฉันซื้อมาใหม่ ถึกมันหล่อนโตมักนาวหลายเม็ด
ตื่นมาแต่ละมื้อแล้วฉันเสียน้ำเขามาล้างหน้าเอา
เออแม่นได้ค่ะว่ามันนานิ่ม
ที่อันนั้นที่พี่ปีใหม่แล้วว่าสูตรหน้าเด้ง
ผัก เขาว่าเอาเอานุ่มมันนั่นมักผมได้นุ่มจืด
แต่ก่อนจะล้างหน้าเอาเปลือกมะนาว
มักผมให้ผม
ถูก่อน
อ๋อ
มันเนี่ยเขาว่า
หวานทางแขนนะ
เด้สนักก็งาม
เอาเปลือกหรือเอาน้ำ
เปลือกมัน
เออ
หลังมันอะ
ก็คือรู้แต่ว่าเอานุ่มเอานุ่มมัก
ทุกคนเอาค่อยหันมันเป็นผิวแห้งบ่จักแนวสิเฮ็ดแนวใดยามนี่ผิวแห้งแห้ง
คอยนะจ้อยอยู่แต่ว่าเหี่ยวอยู่แต่ว่าของบ่แตกเด้อ
แตกค่อยน่ะเริ่มแตกโลดคันว่าหนาวๆมาแล้ว
กินตาทิวเฮ้ยเอาอยู่จ้า
มันเป็นเอาบ่อยู่เธอ
ยามหนาวนั่นเพื่อตีนเพื่อมือนะแห้งกะลาย
นี่มือโดยเฉพาะมือค่อยนี่แตกเป็นซีกเป็นซีกไปคือละตุ๋ยนี่นี่ มันเป็นเส้นเป็นเส้นน่ะ
แล้วก็เขาเขาอันงูนั่นนะ เขาว่าว่าเป็นงูนั่นเด้ที่เป็นเพชร
งูสวะ เอ้ย
เจ็ดงู
งูสิงบ่งูหยังขอนะ
เป็นพญานาค
<laughs>
คำแก้วนะ
เอาซำนี้จ้าบ่เอามุนพี่น้องเพราะว่ามาพริกเพิ่นลาย
ที่จริงนะเนาะยามนี่นะเฮาได้ห้าโคบเลยเนาะ
อืม
โอ้ยเดี๋ยวนี้น้ำยังหลายอยู่
ยังยังบ่จองไว้แท้
นางเติงเลิงอยู่
เฮาน่ะสิได้หายามเพนเดินถึงเดือนสองมื้อบัดนี้น่ะ
อืมมาสิคำ
น่าติค่ำแฮ่งหลาย คันเราไปทันเขา
จักสิห่วงไว้นะได้
เราบ่ได้ห่วงเขานะเขารักเขา
ลงไปให้น้อง
เขากะรักเขาคือเก่า
ของเราก็มันบริยูมานั่งเฝ้าอยู่นะ
เออ
เป็นตากบขนาดเนาะปีนี้
สู
หูหนึ่งหันเนาะเป็นตะมวนเนาะอ่ะเนาะ
ฉันว่าเธอเอาเบิร์ดแล้วเนี่ยกัน ปีนี้มีหวกอยู่
ยัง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  ปีนี้บ่ มันกะสิไข่นั่นแหละของเนี่ยว่า เราเราว่านดิ
อืม
เราว่านผัดมันแห้งและบ่มีผู้สอนบัดนี้ มันก็ดูเลยเนาะ
เขาว่าเนี่ยมันสิ
อืม
มันสิอยู่เป็นไงแบบ
กับปูแฮ่งหลาย
แม่คนว่าแล้วเขาบริสอนพวก
เฮาเฮาไปอะไรได้เท่าไหร่นะ
โอ้เฮาได้
ไปกูมือก็ได้พูด
หก
แต่ว่า
ห้าสิบ
สิบปลายพุ่นเด้อ
อืม
แต่ว่าโตบ่ใหญ่
โอ้ยหาเอื้อกับน้ำอ้าวเลยแม่มันน่ะตัวใหญ่
หมูบักใหญ่หนึ่งซ้ำพี่
นี่ดิ
ได้สองโต
ปกติจ้ะ
เฮาจะไปหาตอนไหนวัดตอนบ่ายเนาะเออตอนเที่ยงเนาะ
เอาหาตอนเที่ยง
สิบโมงสิบเอ็ดโมง
แล้วก็ เอาเมื่อบ้านเนาะ
เออคอยเอาเมื่อบ้าน
เดี๋ยวเราก็ได้ไปหา
สิหาม่วนๆปีเนาะ
โอ้โหไม่ได้มีพี่น้องเอ้ย
อันเล็กเกาะอันอยู่แต่เฮือนคอยบ่ได้เล็กเกาะเจ้าน่ะ
ก็จะ
เออเฉพาะฉันหาบ่เห็น
ตั้งแต่แต่พุ่นปลาพุ่นเลย
มันสิเฮ็ดมาอยู่ในคันจ่องในหน้าเพิ่นจะคันหนึ่ง
อยู่เฮือนเจ้า
นี่คันนี้คันนี้ไล่ๆนี่กว่า
จ้าใจนานแล้วมันต้องได้ซุปหรือไม่น่าตุ๋
โอ้
ฉันเฮ็ดไม่ก็มาเด้อ
เหรอ
เจ้าก็บอกลุงคันให้เฮ็ดให้บ่าวเอื้อ
ก็ของฉันเฮ็ดเลย
บ่ค่อยสิเฮ็ดเอาไม่เล็กกับกอกระปูเฮ็ดเอา
อืม
เพราะว่าเล็กกันขั้นจ้องน่ะมันบ่งออ่ะเด้
อืม
เวลาเขาแทะทะลุหูโคตรมันกะขึ้นมาคือเก่าแต่มันบ่ได้งอง่ายๆบ่อ่อนว่าซั่นซะ
อืม อืมทายำคนละยำใกล้สิได้ยำแล้วแหละ
ที่ไรอ่านอยู่เดี๋ยวขอสิเฮ็ด
เอาบ่นำ
พอแล้ว คนละยำ ปรุงน้ำยำก่อนจ้าทุกคน ใส่รสดี
ใส่หมดแล้วเลยบ่ใส่สิแซ่บอ๋อ
อืม รสอูมามิ
ผงนัว
ใส่หลายแซ่บหลาย
โอ๊ยนั่นดิ น่ะ เลือกจองน้อย เอาบอก จัง
จักเหลว นัวรสดีนครับพอแห้งแล้ว
หาเว้ย ไปเก็บจักหน่อยก่อน
เครื่องเม็ดใหญ่
กลมกล่อม เสียง เสียง
สิโคลนหม้อ
นานแล้วนะเราไม่ได้กินยาเลยพี่น้อง จะเป็น จะเป็นปีแล้วนะ
อาร์ตี้ อาร์ตี้
เปรี้ยวหวานๆเนาะ
มันจะบ่อยากมีน้ำหลายสิ
ช่วยซิมหน่อยเซ่
ฉันจะให้เธอมาเป็นมือช่วย
เอาลงบอก เอาลงกันเด้อ
ท่านนะนะบ่เป็นตาอันนั้น
ได้
มอน
เอาลงหมดใช่ไหม
คอยนะ คอยนะ
มือเลยแล้วพี่น้องล่างแล้วเด้ออย่าบาสันสีจ้ะ
อยู่ลงมาหลบ จ้า
ฉันอยากแสบปากโขกเพชรจนออกหอนหูผุนฉันเบิ่งแล้วฉันเบิ่งแล้ว ฉันแห้งกันยังน้อย
มันไม่เผ็ดปานนั้น
ฉันแห้งกันยังน้อยอยู่เป็นสีมาเอ็น
ใกล้ๆสิ
แค่ฉันกินเพชรบราโด
สีสันแดงจ่อยห่วย
อันนี้สุกแล้ว
คิดแล้ว
ครับ มันเป็นแบบแปลกๆอยู่แล้ว อืมครับ
มันเป็นหยัง
ลุงย้อนแบบแปลกๆอยู่แล้ว
ตา ตาอัน เกากึกบ่เฮ้ย
น้ำมันมันหอนอยู่น้ำนะ
กำลังห่อ
เด้อซิมกันเด้อซิมกันเด้อซิมกันเด้อ เนาะ
ไปได้เฮ้ย
อ่าน
มันตักอีก อะไรอีก มันตัก
ป่ายำกันบาด ใส่เครื่องยำลงไปแล้ว
โอ้ยมันถึงน้ำมันจะตั้งนะ
มือยุบโลด
ว่าแล้วมือโดยซูมันก็ฮ้อนเฮ้ย
<laughs> มันเย็นแล้ว
แม่ มันฮ้อนโอ้
แต่ยังอุ่นๆอยู่
โอ้ย
ฉันบ่อยากได้น้ำเนาะ
ยำวุ้นเส้น
มันพอแล้วน้ำน้ำร้ายแล้ว
จะไปตื่น
คือมันอย่าง
น้ำลาย ถอกน้ำออก ตัว
นำผักออก
เธอไปเทกันโอ้ยน่ะ เทกันเลย เทกัน มันใกล้ๆนี่เฮ้ยนี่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  ยำเฮาก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง กะสิบ่เผ็ด
ฝีมือยำ
บ่เผ็ดได้ในเฮ้ยฉันว่า
พอดี
จะไปเจ็ดลายบ่แม่นตำบัก
เทผักลงไปเออแบบนั้นอะไร
เอา
ยำวุ้นเส้น
เห็นแล้วน้ำลายไหล
ว่าน้ำลายแล้วมันบริลายเด้อนี่นะเด้อ
พอดีแล้ว
มาเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันแซ่บแซ่บยังบ่ได้ซิมมาว่าแซ่บก่อนแล้ว
สวกเฮ้ย สวกด้วย
หืม นี่นะตั้งหาบ่
เออ
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
ซิมซิมขออนุญาตซิมนะจ้า
เขาเนื้อเขานางอยู่บ่สู
เบิ่งคือสีจางๆนี่ค่อยเบิ่งสีสัน
สังกะว่าอยู่น้ำ
กับน้ำปลาเลย จางบ่
หืมบ่จางก็แล้ว
หรอ
ข้าวเนื้อข้าวหนังแล้ว
ก็แล้ว
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
เผ็ดจัง
เปรี้ยว
เปรี้ยวอยู่
หวาน
หวานอยู่ แล้วก็เผ็ด แล้วก็เค็มอยู่
โอ้ย
เผ็ดเค็มหวาน
ปลาตัว
เผ็ดบ่เลย
เผ็ดปะเฮ้ย เผ็ด
แซ่บแซ่บแซ่บแล้วจ้า
พอแล้วเฮ้ย
ที่บ้านนี้ก็ได้
พุ่นได้
เอาเห็ดเนาะ
เป็นยังไงคะ
ได้อยู่
ได้อยู่
มันสิบหล่นบ่เลย
บอลโลนบอลโลน
เอาเถอะ
พร้อมแล้วจ้า
สำหรับแต่น้ำมันกระโดดแล้ว เอาขวด
ปี๊บบ่ได้กินธรรมดากินเป็นกระโตก
กระโตกพี่น้อง
เต็มกระโตกเลยพี่น้องเบิ่งในสีสันนะนะอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะไปกินยำเลยเนาะ
โอ้น้ำหลายน้ำหลายน้ำหลาย
ดีแล้วมันจะได้สู้
เห็นแล้วน้ำลายไหล ไปจ้าทุกคนไปกินน้ำกัน
ตัวตัว
มาแล้วจ้าเตรียมตัวแล้วตุ๋ยเต็มกระโตกอาญะ น้ำแตกอีกเลย
แตกน้ำแตกแห้งโอ้แตกแห้งโอ้
ถูกินกระโตกบักใหญ่
เฮ็ดได้สิกินหมดิ
เบ ร์ด
เบิร์ด
มาเนาะพี่น้อง
เฮ็ดได้สิกินหมดพี่น้องท้องยังบ่ทันได้บก
ยำแซ่บๆเนาะบ่สุขสุคน
เอาละจ้าคลิปนี้กับบ้านน้ำเบาเอื้อจะขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ก่อนกินย่ำน้ำกันเด้อทุกคนเด้อ
มามามาเฮ้ยโอมา
ขอบคุณด้วยที่มาเลี้ยงยำ
ติดตามทางช่องใคร
ของเฮา
ลีโอสองผัวเมียหาอยู่หากิน
ของอานาที
ไปแล้วจ้าสบายดีสวัสดีครับ ติดตามคลิปหน้านะครับ
มา มาตั้ง
สวัสดี
สูตรเขาสูตรเขา
มา มาเลยยายจี
นะอย่าขี่มาพอดี
สูตรเขา สูตรเขาให้มันแซ่บๆ
มาเลยนั่ง